สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกับหล่าน้อยช่วงบ่ายๆเนาะหลังจากที่มาแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็นี่แหละสภาพ มา มื้อนี้คืออยากกินเป็นข้าวปุ้นซาวใส่อีหยังมาเบิดทุกอย่างน่ะ พริกป่นก็โรยแล้ว ที่แรกว่าสิถ่ายตอนโรยให้เบิ่งอยู่ดอกแต่ว่าฝนมันคือสิตกเนาะย้านบ่ทันฝน เดี๋ยวเหนียวนุ่มคือเก่าล่ะคือ จะเพิ่งตัดได้กล่อง จอบแต่ความจำสิเต็มเอาโลด ผัก มีบักแตงสองหน่วย แล้วก็เป็นผักลวกคือเก่าน่ะ ผักบุ้งกับผักหอมเนาะ มีผักลวกมานำ ใส่ลงไป มา ความเผ็ดยังไม่ได้ นะข้าวปุ้นซาว แซ่บบ่แพ้เจ้าตำรับเลยเด้นี่ ต้นตำรับมันก็อยู่บุญทลิกเนาะ เอาสิมา โอ้ย ไปบ่แซ่บเอาไปหาหมอ อืม อืม ลองใส่ช้อนกินมึงก่อน มันจะคือบ่ แซ่บๆน้ำหนาหน่อยมั้ยเด้อ อืม แซ่บคักแต่ว่าพิสูจน์อยู่หม่องหนึ่งคือ กินใส่ช้อน แต่กินมือแฮ่งสิโอ้สุดยอด บ่ผ่านเนาะพี่น้องกินข้าวปุ้นซาวใส่ช้อน ขออนุญาต กลับสู่ร่างเดิม นี่มันจังแม่นแนว กินแบบนี้ อืม มื้อนี้ผักลวก มันละเข้ากันคือหยังนี่ บักแตง มาเด้อมาเด้อมาเด้อ หอมกระชายครับ ปลาแดกนุ่งๆมานี่